สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona ทะเบียนขอไข่คอควาย 5604 พระนครศรีอยุธยานะครับ คันนี้เป็น Corona ST-150 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเลยนะครับคันนี้ทะเบียนถึงกลางปี 68 เลยนะครับ คันนี้วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง 4A ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่อง 4A เป็นเครื่องที่ทนหายห่วงประหยัดและดูแลง่ายมากๆนะครับ สีสันรอบคันยังสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่โดยรวมสีก็ยังดูเงางามดีอยู่ครับ แต่ส่วนที่เป็นริ้วรอยเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ ตามอายุนะครับ รถรวมๆ40 ปีแล้วครับ พาไปชมด้านในนะครับ ด้านในยังสวยอยู่นะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมเกียร์เปลี่ยนจากเกียร์ธรรมดาเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับ หารถบ้านไว้ใช้งานคันนี้คุ้มนะครับ เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนนะครับ แอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้แอร์หนาวเลยครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ภาษีถึงกรกฎาคม68เลยนะครับ ใช้งานได้อีกนานครับ เครื่องยนต์วางใหม่นิ่งๆเลยครับ ไดชาร์จใหม่ แอร์ทำใหม่หนาวเลยครับ ขับใช้งานได้เลยครับคันนี้ เรือนไมล์ไม่ตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ วิทยุฟังได้นะครับ เกียร์เป็นออโต้แอร์หนาวเลยนะครับคันนี้ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ ความร้อนปกตินะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับในเมืองขับง่ายเลยครับพวงมาลัยเป็น power กระจกไฟฟ้า เอาไว้ใช้งานคุ้มครับคันนี้เอาไว้ส่งลูกส่งหลานไว้หัดขับไว้กันแดดกันฝนนะครับ หน้าหนาวนี้ไม่มีรถกลับบ้านคันนี้แนะนำนะครับ ซื้อไปขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ช่วงเทศกาลที่คนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ ขับง่ายขับสบายครับ หารถบ้านไว้ใช้คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีแอร์หนาวนะครับ ความร้อนปกติเดินทางไกลได้ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปฝากกดติดตามช่องบังฟาทั่วไทยในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เจอช่องบังฟาทั่วไทยขึ้นที่ไหนในแพลตฟอร์มไหน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆที่เข้ามานะครับ จะพยายามอัปเดตและหารถถูกๆดีๆมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ